ไปต้ม ลาบ อันนี้ต้มมาพี่น้องมากระเทียม ปีโกย ปีกับลาบไก่
ครับ
เอาเอาเอา
โคตรเลย เอาแบบแน่นๆเลยนะ อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านมื้อนี้ก็ไม่ได้ยกมือไหว้ถือพายพี่น้อง มา ก้นมันต้นคือเก่ามื้อนี้ มาหมดทางครอบครัวได้ นะ น้องกิบก็อยู่กับคำไพอยู่เถงนี่คำไพก็มามื้อนี้ แล้วก็เบาของคำเบาปองเบาแปง น้องชายลาเพิ่นก็มาก้นซอยผูกเขาออกก่อนแล้วได้ค่อยน่ะขี่รถมาหลัง เขามาก่อน เฮานำหลังเขานี่แหละเมื่อวานนี้ ก้น แก้เมื่อได้สองรถเมื่อวานนี้ แก้เมื่อเฮิรนพุ่นนะ วันนี้มาต่ออีกเฮิรนมันได้สองรถว่าจะเมื่อตะเว้นมื้อนี้ โอ้ของฮอดพุ่นเลยได้ อืม ต้องงัดไปได้หลายแล้วบอก แปลกงัดกระเป๋าของคำ ได้บ่สองรถไถมื้อนี้
ฮะ
เห็นแล้วคือเป็นตะดินแข็งแท้
กองความข้อจะรุดสองเธอแล้วว่าพุ่ยน่ะ คุณคุณโลด
ดินแข็งบ่
อืม
มันเป็นดินโพนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวตัดลำมันก่อนค่อยก็ได้ ตอนนี้ตัดได้หลายเติมไปได้ โอ้ซุ่มไรงัด ไรงัดมันหลังอยู่สองคน มาสวยตะเวนยีเทงอะไรพี่น้องเอ้ยนะ ตะเวนประมาณกูเปยนี่ก็เทงได้นี่ ยังอีว่านึงตะเวนมีห้องกูเปย ไปเลือกข้างทางนี้โหเยอะบ่ โอ้ เยอะได้นี่ เยอะแต่โหน้อยโหไม่ได้ โหงามอยู่ คาดคาดคาดงามเลยนะ
เลยตายก็โซนนี่ดอก
ฮะ
ลำบากนี่บ่ต้องย่านนะ
เออ ว่าว่าต้องย่านนะ ขนาดเอาไปชั้นแท้ๆตายเบิด
นาดูอาพันนี่ก็เนาะผู้กับผู้ก็มี ก็มีนากิโลละพันในว่าผู้อีผู้ก็มีนี่ก็เอา
อืมน่าถูกกว่า
ปีมาทางตีไปต้นทางให้ที
บ่มีไผทางไหน
ก็ดุดก็มีเงินเชงดุดเห็นบ่มีแต่ดุดหน้าดุดเผยสิ
อืม ผู้ชาย
กีตาร์นี่ก็ว่าพูดไม่ได้ต้องหักตัวนี้กีตาร์นี่ก็ แต่ที่ข้างมันเลย มีแต่
ปลูกซ้ำเก้ามานี่แหละเฮากะ
เราผู้ลายได้หายตัวนั้นก็เมนลงมา
โอ้ยเสียดายมันขนาด
เราฟังว่ายังถูกผู้ลายดอกเราได้แต่เบิ่งมัน
ฮอดนี่บ่เฮ้ย
กิโลห้าพันเพิ่นผู้น้อยก็หายดอกน้อยหายผู้น้อยเด้คน
จอกเดียวก็ได้แล้วแต่
สองหมดแล้วเนาะ
สองสาม
ตอนนี้อ่อนแล้วพี่น้องเว้ย อ่าขอซุ่มซุ่มน้ำก้นนะ ก้นขึ้นได้ลายเลย ทันลำก็ ถือว่าพอแล้วนะตอนเช้านี่นะ เดี๋ยวจะงัดงัดจะเก็บเลย ออกไปหาอยู่กินได้บัดนี้เลย มีไก่ตัวหนึงออกมามันนี่
กินน้ำมันยังตู้เช้าออกมา
เฮ็ดลาบไก่กิน
ไหนว่า
เดี๋ยวดังไฟหาให้อยู่กินท่าเขาก่อนออกก่อนเขาได้พี่น้องเอ้ยเขาออกมาเฮ็ดกิน
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเอ้ย
สิบเอ็ดโมงละ
โต๊ะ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 อย่าจับอย่าจับโต๊ะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ เอา โต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ โต๊ะเอ้ยคอยดิเอ๊ะ โต๊ะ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 อย่าจับอย่าจับโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ต้มน้ำมันโละไก่ก่อน เจ้าไก่เจ้าไปหรือจักที่ท่านเบิ่ง เอาไก่มากเลย ทาแต่น้ำพดมานี่มาโลไก่ เบิ่งหม้อก่อน โอ้ฮ้อนไว น้ำกระแดงพี่น้องน้ำบาดาลยังมียังมีใสอยู่ เดี๋ยวโลไก่ก่อน
ค่ะใช่ จะว้าว แล้วก็ค่ะ ไปโต๊ะ ดู อย่าจับเด้อ อย่าพออะไรจับ เออ เออ เอาเลย อ้าว มากะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เออเอออย่าจับ เอาเอาเอา เอาเอาไหม เอาอีกเลย
กี่ขนขาวก่อน
อีแล้ว เว้ยตัวดิ
ของเฮามาแล้วได้พี่น้องเอ้ย พอชีวิไลก็มามานี่มาเวะเพิ่น
นี่
เฮ็ดสองเมนู
เออ
พี่ขนาดไก่ก็ได้ ไก่พูเต็มพูพี่น้อง มีต้มน้ำมือนะ มีต้มแล้วก็มีลาบ
นี่
สองเมนูนะสดน้ำมันฮ้อนเลย
อยาก
จะมีแห้ง ไก่มันเป็นแบบนี้ มีเลือดนอนนอนท้องว่ะ เป็นรสมอนเยียบบ้าง
แห่งค้างอันนี้
เดี๋ยวจะต้มน้ำก่อนพี่น้องเลย ต้มน้ำก่อนยังไปซอยผักสีนะ ข่า นี่เบอร์มันขี้หูดแห้งมาละห้าวมาละเชื่อ ข้าข้าว เกลือ เกลือก็ใช้เป็นก้อนเลยนี่
เรียกเรียกไป เดี๋ยว
แป้งโน
กระโถมปะเนาะ ปัง อ๋อ
ต้มแบบนี้ค้างไว้นี่
เอาเอากี่กาโกยก็
นี่ พักแล้วแล้วเลย เดี๋ยวเบิ่งหม้อต้มก่อน โอ้น้ำพดนะพอดีเลย นี่ไว้นี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดลาบซีนมันได้บัดนี้ได้ พักก่อน ซีนมัน ก็เอาแต่ซีนมันเอาเวลาไปเลยได้ เพราะเวลาก็หลายเติบเลย อันนี้ ปิ้ง ติดขาเถอะ โอ้ลมมันนี่คักเลยเนาะทางไห้อันจุดไห้นี่
เลือดลูกไม่เลือดลูกไม่ยันไม่พูดจำ ง่ายได้
เดี๋ยวไป หนักไว้สักไว้ที่คน
พากันนักพ่นยกวีขึ้นล่ะโคตรแกนล่ะพักช่องชาวบ้านนี่ก็ได้
โอ้ยอย่าเข้าดูนะไว้ไว้
ทีมงานมาจัดแล้วได้บัตรนี้เลย เฮ็ดดีทันเลยพี่น้องเลย
พี่ตาพี่ลูก
โอ้ย จะได้กินเลย ติดขึ้นน้ำพามาละ
ยังเหม็นอยู่บ่
ปีนตีนท่าหูหูท่าบีนะ
โทรศัพท์ตัว
เลือกกาแฟได้แซ่บเลย
เดี๋ยวไปเองไม่ได้
แซ่บไป โอ้พักยาพี่น้องเอ้ยผาเยอะโพด นักผา ลืมมีดมา ย่างย่างย่างข้าต้ม ข้ากินต้มเด้อ เยอะแห้งแล้วนะ ฮะ กินเลยทันแล้วทันดู ข้าวแห้งอันนี้
พักเด้อ
สีมันก็พักแล้วล่ะแต่ว่ายังอยู่พักมีเมด
หาผ้ามา
ยิงข้าวแห้งแล้วอันนี้ปลาปิ้งน้องกีบสิเดี๋ยวช่วยพักก่อน
แยกกัน นั่งเอ้ยดานั่งไม่เนี่ย แยกกัน เด็กเตียงเนี่ยมาใส่นี่เนาะพอได้นั่งเฮ็ดตำๆ เฮ็ดเตียงหัวเข้าเนาะพอได้แบบ ได้รู้โพดได้ได้ได้
มีเจียอยู่วันนี้ เชื่อต้มก่อนนะกระโปรงนะเสื้อหมดแดงพร้อมเลย เสื้อต้มเลย เดี๋ยวเสื้อมะนาวก่อนนะ ใส่ระบง
ออกแต่บ้านนี่พุ่นมากันนี่ละ
เสื้อแป้งโน เสื้อน้ำปลา มีฟอยปรุงไหม โคได้ไหม
น้องไม่เป็นไร
อ้าวโคก่อนน้ำซุปก่อน
นี่ป้งเนาะ
โอ้กินแล้วไว้นะ เพื่อนนั่งย่อๆนั่งเจ็บๆติล่ะ
นั่งนี่เดี๋ยวลูก
นั่งเจ็บๆแม่
จด
โอ้ ยินข้าวแห้งบ่
มันมีโป้งแม่เอ้ยโป้งนะคะยังมันบ่โป้ง ยกมาไว้ ยังค่ะ
เอาอีกหน่อยนะให้มันชุกๆก็คักก่อน ก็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 
เลื่อนนะ
ชุกก็ได้พี่น้องเอ้ยปรุงได้ไหมเนี่ย
เลื่อนนะ
ผัก
เลื่อนนะบอก บอกอีแม่มาเกาะได้หรอ
พริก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  แห้งอันนี้ก็เชื่อน้ำน้อยพด ส่งพระพระแล้วพี่น้องเลย ตักก่อนบาทนี่ เสียเวลาไปหน่อยยิงเข้าแห้งเลย นี่คือจะเรียวเดียวก็จะสอนอยู่ สอนตักต้มมานี่ ต้มเป็นที่แซ่บอย่างนี้
แน่นอนคอยปรุง
เอาละครับมาครับ
ตักสองถ้วยลาบสองถ้วย
อยู่ได้เนาะ
นี่
เรียนกับตาล่ะ
ลาบ นี่ต้มมาพี่น้องมากระเทียมเดียวนี่ นี่ยังอยู่ได้พักได้อันนี้ปีปีโก้พี่น้องเลย
มันมันตัด
เริ่มลุกมือเลยไปเลย
ทำบ่ยืดเอามา
มามามาพี่น้องมา กิบกินอิ่มแล้วบอ
มา มาแห่ย้ายมาพี่
ฮะ
เออถือไป ถือไป
ปีโก้ ปีกับลาบไก่ สุดเท่านั้นแหละนี่ ลาบกับลาบแห้ง
มันผงพี่น้องเลย
กินมีนึกเปล่า โอ้มันนี่จะก้มต้นมีมือได้มันนี่
อืม
บี
คอดคอดแล้วก็ชึ่ง มันจะเอามาอีกเนาะ
โอ้ยนี่พงเลยบ่
เจ๊ พุงยังปะล่ะ
เลิกสาว
อืม
จุกมาเนี่ยครับจุกมาทางนี้
ครับ
เอาเอาเอา อิ่มแล้วก็ออกจากคำไพ่
เสียขนาดเรา
เอิ่มอยู่เออได้ได้บ่
อืมเอา
อืม
พอจะได้ทั้งนี้ เอากองคำทั้งนี้ล่ะ
ทุกเรื่องเขา เข้ามาดีมั้ง
เขาเราเดียวแล้ว
อืม
เออจะมีเลิกแล้ว
มันมีได้เราเด้ ดีมันออกจากนี่ดีกว่าจะนี่ เอาไปให้เขาเจ้านะแม่บวงนี่ เออ
มาเลยพี่น้องกินข้าว ตอนบ่าย
เออกินไก่
ๆนี่
ก็แซ่บมันนี่
เอาไก่
ก็เอง
โอ้ย โอ้ก็ยังมาเป็นมึงมึง
บอกกูไม่ได้เอาออกเลย
อืมดีจังเลย
ตัวแรกนี่บีมือตัวแรกนะ
อืม
น้องก่อนครับ
แผนการกูไปช่วยกินน้ำหนึ่งกว่า
ไปกินต้มไก่แล้วไหม
ไก่มันดีมันชอบ
แบบมันมาโจ้ ห้องเชียงในเลย
เอานอนเต็นท์มาไว้ นอนเต็นท์มา
ลายบ่
เฮ็ดตัวมันดองนั่น
สองห้าง
ตัวดองก็มีตัวรอดก็มีคือเฮารอดนี่ เออ
ดองกับดองบนคอนนั่นน่ะ
เฮ็ด
อยู่ห้องบัดปุ
อันนี้ยังวะ
คนมีเป็นแล้วเป็นเพราะ
เฮ็ดจะเจอซะก่อนเบิ่งนะนั่นแหละผู้ใดมันรอดเห็นเฮาอยู่
หารักมันแค่นี้
แล้วมันแก้เสียเลยไหมแล้วก็เอาหมดแล้วบ่
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนไปสักพักเฮาก็จะได้เฮาต่อในบัดนี้ได้ เฮาไปเก็บมันต้นได้บัดนี้ได้ รถไถก็เธอบ่ากองข้ามนะครับนะลองเบิ่ง น้องกิบก็แม่น้องกิบเอานอนอยู่ เบิ่งลุ้นน้ำเดียวว่ามันจะได้สองคันรถบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเขาจะตัดได้นะนี่ เขาขึ้นแล้วละคางนี่นะ ยังตะคางนี่ ยังแตงไรเก็บอยู่ ข้างๆนี่ก็ยังข้างนี่ไปนี่ มันก็หมดแล้วนะครับ ตัดก่อน น่าจะ เลอสิบจักสองรถนะ นี่ตัวนี้เก็บมันต้นก่อนพี่น้องเลย ตัดแล้วล่ะ น่ะผู้ได้หลายกองผู้ ก็เก็บซุ่มก็เก็บเคยยังหมดละพอได้แต่โยต้องเก็บ ยังมียาให้อยู่ <laughs> หากระตื่นนอน แม่มันไปหากิน เก็บมันต้นมันก็ คำล่ะ
สิคุดนี่ เฮ้อเฮ้อน่ะอันนี้แม่อยากได้ตัวนั้นนี่มึงไม่หาเสียมก็เด้อ
เนี่ย
เห็นบ่ลูก ฮันดีฮันดีตัวนั้นน่ะเบิ่ง อุ้ยไม่เห็นเสียมนะ เอาเสียมก็เด้อ ให้เปล่าเนี่ยเสียมนะ ไปรถกู โอ้ไปใช้กระซำจรวดปิวหมดบัดเด้ เสียหายหลายบาทเลยดิ
เขาเก็บจะเต็มช่องรถเลยพี่น้องเลย เต็มแล้ว มาเก็บช่อยพอพี่มา
จะขอไป นั่งลงนะ
ไปแม่อ้อไปกินข้าวพวกกันเลย
กินบ่ข้าวนะ ไป มึงเอากุ๊กนี่ก่อน
กินข้าวยากละ
ว่าแกก็ต้องกินดินนะ
เมื่อโลด พาเด็กน้อยเขาเมื่อโลด แล้วเขาจะลิ้นบุญ
ไผ่ยาดินบุญนั่น
เด็กน้อยเขาล่ะ
ไผ่เด็กน้อย เก็บไปมาแล้วไปใช้บุญนะ
มีบุญ
อ่ะ
อืม
หมุนมาที่เสลออีก
อืมอื่นถึงยังมี
อ่ะ ช่างแม่งอันนี้เนาะตา
ว้าวหำมัน
นี่ก็เหมือนแต่น้ำเชื่อรถไถกินไม่ได้กินน้ำเชื่อไทยนี่ นี่ล่ะ
ล้างมือเลยแต่บายกี่มา
เจ้าอีแก้มีเชื่อรถไถ
มามาที่รถมือยากแล้ว
เออตัว มันนี่ก็เต็มรถอีก
จะออกได้มันแดดได้ลูกจูขึ้นเจือเลยนั่นนี่นี่นี่
ได้แล้ว
วัดโต
ตอนยังน้อยบ้าเนี่ยบุญละมอนหนก็ได้จะได้เงิน
จะฟัด
มาได้หูขี่ฮอนโต
จะฟันเบิดตัวใหญ่แต่มากระทุนย่ำบุญมากปอง
เบิ่งน่ะ
เรียกเงินซื้อมากระทุน เออมีได้ ประโยชน์แต่ปองได้ตามไม่มีอยู่ซื่อ บุญมาเรียกเงินต้องซื้อมากระทุน เราจะได้เงินกินกระปุนกระปาดไปที่เงินมากระทุน
เป็นยังยังรกขึ้นสุดนั่นเนาะ
โอ้ยว่า
พัน พันกันพันก็ได้ พันกันดิน ดินมันต้องปูได้ได้ เป็นกำมือได้
แม่
ไปต่อถึงเอา
คำไผ่งัดได้ลองเลย งัดขึ้นหมหัน โอ้ขาดปูด ขึ้นที่เงาหัน สองเงา โอ้ นี่ตอนนี้มันก็เต็มช่องรถเลยพี่น้องเอ้ยน่ะนี่ นี่เครื่องรถผู้จ้างนี่กองไว้นี่เอามือนี่มดเอาแบบแน่นๆเลยนะ คันนี้นะ สมแห้งผู้เฒ่าคันนี้ก็เพราะอายุการใช้งานรถคันนี้เท่าแห้งละ เอาสมแห้งมัน จะได้เมื่อได้บัดนี้นะ ขอคำคำออก เดี๋ยวค่อยหาเลาะเก็บตะเคิงก่อนทุกตุ้งน้ำเก็บเผือก่อน ไปบัดนี้ก็ค่อยก็จะได้เดินทางเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยก็ จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงสำนี้ละ ก็ขอขอบคุณขอบเจอน้ำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ยเดินทางก็คงจะมีไทยเบื้องดอกเพราะว่าขับรถแน่นะ รถกระนักแน่มันยากแน่